ช้าด้วยคนมาช้าอีก วันนี้มีที่ขาดมีใครนะมึงเช็คดิมีไอพัท มีไอพัทมีไอแฟง
รอครับลุง
ผมยินดีครับผมยินดีไปไหน
แฟงพี่ก๊อต
ไอพัทไอแฟงไอก๊อตไอจุก
ไอซันนี่ที่ช้า
ซันนี่ห้า
ครับมีห้า
ถ้ามีห้าคนลุงที่ขาด
เยอะนะห้าตอนที่ไฟแรกอะ
เยอะ ต่อห้าเยอะเกิน
ฮะ
ต่อห้าเยอะ
พี่แพ้ พี่เครียด
พี่พี่เครียดเหรอ
ใช่ครับ
ไอ้น้องว่าไงว่าไง
เดี๋ยวมึงดูลุงด่า
ไม่แฟงมึงจริงๆอ่ะมึงมึงมึงควรรู้ตัวเองนะเว้ยมึงต้องรับผิดชอบกับตรงนี้นะพี่พี่จะบอกให้ในเมื่อมึงมึงอยู่กับไอ้ตอสเมื่อวานแล้วมึงก็ไม่บอกมันว่าวันนี้มึงกับไอ้พัดไม่อยู่
ลุงครับผมขอโทษครับลุงที่มาช้าครับ
แพ้ไปแล้ว ช่างมันเถอะ วันนี้ทำไมมึงมาช้า
ผมโหลดหน้าเพลง มันยังเข้าไม่ได้เป็นครึ่งชั่วโมงอะ ต้องรีคอมรีเราเตอร์ถึงจะเข้าได้
ไอ้เมนิสอยู่ไหน
อ่ะแล้วทำไมมึงไม่ทำตั้งแต่ตอนแรกอะตอนที่รู้ว่าตัวเองเข้าไม่ได้แล้วคนอื่นเขาก็ทำนะหรือว่ามึงฝืนตัวเองจนรอไปขนาดนั้นอะ
คิดว่ามันนานอยู่แล้วครับ ขอโทษครับ
มันจะนานถึงยี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมงเลยเหรอ ถ้ามันนานเกินห้านาทีเนี่ยมึงต้องคิดได้แล้วนะเว้ยมึงมึงต้องควรทำอะไรอะ คนอื่นเขารอมึงคนเดียวมันก็ต้องรอนะเว้ยพวกกูรอกันอะ
ขอขอโทษด้วยครับ
จ่ายตังค์ให้แล้วนะสองล้าน
เออเออ
ยังพี่
ตังค์ไปแล้วคุยไปแล้ว
จะมารวมกันที่บ้านเลยมันเช็คคนเลย
โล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 
หลังบ้านเราน้อยอ่ะมาติน
ผมอยู่หลัง พี่ตีเอ้า
ออกไป
พี่ตี
แก๊งครับลุง
อ่ามึงหาคนนึงเข้ามาแทนหลังอ่ะมึงไปจิ้มมาเลยคนนึงอ่ะเอาไอเด็กใหม่อ่ะเด็กใหม่อ่ะพวกเด็กใหม่อ่ะมึงเอาเข้ามาเลย ไอหน้าขาวก็ได้
ได้ครับ เดี๋ยวให้ไหนดู
ต่อห้าวันนี้ต่อห้าคนอ่ะ
แล้วก็ มันมีเรื่อง บ้านบ้านครับลุงไม่ล็อกประตูเลยครับลุง
มึงต้องพูดชื่อมึงต้องพูดชื่อมึงต้องพูดชื่อว่าใครมาล็อกประตูไว้
หน้าใส่หน้ากากหัว ชมพูอ่ะ
เอาไอ้ป้า
วันเนี้ยมึนอ่ะ
อะไรนะพี่
ขาวหัวชมพู
ไหนมึงใส่หน้ากากดิ
ได้
ชัดไอ้ปั๊ก
ตอนตอน
ใช่เหี้ยนี่ไหมมึงดูดิใช่ไหม
เคสอะ
มึงดูไหม
ไม่ใช่ครับมันจะเป็นผมใช่เป็นผ้าอ้อมครับแต่เป็นหน้ากากสีชมพูอะต้องใส่หน้ากากอะ
เฮ้ยมึงใส่หน้ากากกูคนดิ
กางเกงนี้ไหมกางเกงนี้ไหม
กางเกงผ้าอ้อมอะเด็กใหม่
ช็อตไหนนะพี่มาติน
นี่ไง
ช็อตมากับ
นี่ป่ะไอ้เหี้ยนี่ป่ะ
ไม่น่าใช่ผมนะ
อ่ามึงคุยกับมันเลย
เอาไปบ้านมึงมาใครอะ
ไม่ไม่
ประตูบ้านยังไม่ล็อกเลยอะไม่ต้องเล่นหรอกบางแก๊งอะ
ไม่ปิดประตูคือผม
คนอยู่บ้านมันเหนื่อย
เออแล้วมันเข้าแล้วมันออกไปมันไม่ยอมปิดประตู
ไม่
อย่าไกลเด็กๆไปเด้อ
ผมผมอยู่ข้างใน แล้วตลอมันขี่พุ่งเข้ามาแล้วก็มาแล้วก็ยิง
เราแม่งใช้หวยพูอีก
ผมวิ่งเข้าในบ้านไม่ทัน
ไอ้เหี้ย
ผมวิ่งเข้าประตูบ้านไม่ทัน
มีใครด่ายังเกือบซวย
ช็อตมันไม่น่าเสียสองเคสอะ
ผมผมเรียกผมเรียกเพื่อนนะว่ารถผมโดนตลอ
ครับคุยแล้วจบแล้วครับลุงคุยแล้วขอขอโทษทุกคนนะครับไม่ไม่ไม่รู้ที่ที่แบบไม่ไม่พร้อมขอโทษทุกคนครับขอโทษลุงนะครับลุง
ไม่เป็นไร
จำไว้ครับลุง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทำดีที่สุดแล้วครับ
แต่อันนี้ผม
ไม่เว้ยเวลาจะเล่นอ่ะกูจะบอกนะเว้ยเวลาเล่นเล่นมึงจะเล่นมึงต้องถามน้องก่อน ว่ามึงพร้อมกันไหม เพราะว่าถ้ามึงไม่ถามอ่ะถ้ามึงเล่นเลยอ่ะมันไม่มีใครพร้อมเว้ยแล้วมันเร็วเกินอยู่ดีปุ๊บเล่นปั๊บแล้วคือมึงต้องเข้าใจอย่างนี้ที่ที่เราแพ้วันเนี้ยหนึ่งเลยนะ เราเข้ามาใช่ไหมอ่าเราเข้ามาเราเตรียมของกันได้แหละ แต่ว่ากระเป๋า story ก็ไม่ได้ครับมึงมึงเข้าใจปะคือแล้วเขาอ่ะเขาเข้ามาตั้งแต่หกโมงอ่ะแล้วมึงว่าความพร้อมของเขามันเยอะขนาดไหนอ่ะลองคิดอย่างนี้ดีกว่า ซึ่งจะเล่นน่ะมึงก็ต้องคิดด้วยว่าเราอ่ะพร้อมพร้อมไหมเรายังไม่ได้ craft ของเลย เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะคือเราเป็นสตรีมเมอร์เว้ยต้องบอกอย่างนี้ก่อนเราเป็นสตรีมเมอร์แต่ถ้าเขาเล่นกันอ่ะ สมมติถ้าเขาเล่นใช่ป่ะเขาเรียกคนกันมาได้เลย เราเป็นสตรีมเมอร์อ่ะซึ่งกูก็ stream อยู่หรือว่าคนอื่นก็ stream อยู่พวกกูก็ไม่สามารถเข้าได้ ถ้าพวกกูเข้าไปพวกกูโดนแบนไง
อืมเขาเขาครับลุงครับรู้ไอ้เขาจะเข้าใจครับลุง
เพราะเรามีสตรีมเมอร์เยอะเราเราเราทำแบบพวกมันไม่ได้ เพราะมันแจ้งอยู่แล้วพวกเนี้ยถ้าเราเห็นเราหลุดเทียมันแจ้งเราโดนแดงเลยก็นั่นแหละช่างมันเถอะไม่เป็นไรแพ้ได้ไม่ซีเรียส
ครับขอโทษ
พวกกูไม่ใช่ว่าพวกกูไม่เคยแพ้พวกกูแพ้เคยแพ้อันนี้มันเด็กตีกันด้วยยี่สิบใบอ่ะอันนี้มันยี่สิบใบมัน fight เดียว ซึ่ง fight เดียว fight fight แรกเราขาดห้าคนเว้ย
ขอโทษครับลุงขอโทษครับ
ไม่จริงจริงๆอ่ะพวกมึงอ่ะพวกมึงอ่ะไอ้แฟรงค์เนี่ยมึงต้องรับผิดชอบด้วยนะไอ้เหี้ยเพราะว่ามึงอยู่กับไอ้ตอสเว้ยมึงควรจะบอกมันไม่ใช่ว่ามึงเมาแล้วมึงเลื้อนไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรนะ
มึงมึงต้องบอกมันเว้ยไอ้เหี้ยถ้ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอ่ะมึงอ่ะควรจะอยู่แล้วมึงก็ปฏิเสธ cancel ทางทางนั้นไปเว้ย
ขอโทษครับลุง
พี่เองลุงผมพี่เองครับ
ไอ้ปังมึงยิ้มอะไร
โทษครับ
เสียงยิ้มนะ
ไอ้แล้วก็นัดที่นัดกับเอเลสไว้วันที่ยี่สิบเจ็ดอ่ะเขาบอกเขาติด story อยู่เขาทักมาหาพี่เนี่ย
ติด story อะไร
เดือนเดือนหน้าครับพี่พี่ตีรอ
เฮ้ยไอ
เดือนหน้า
ไอเวสไอเวสอยู่ปะ เวทกูอยากได้ไอ้เหี้ยวไอ้เหี้ยหัวม่วงอ่ะกะไอ้ไอ้ไอ้ดอมอ่ะ
อยากรู้ใช่ไหม
เพื่อนคือเพื่อนมันหายไปแล้วไงถ้าพี่เข้า
ไอ้โล้นเหรอ
เออไอ้โล้นอ่ะมึงตามไอ้ไอ้ไอ้โล้นกับไอ้ไอ้หัวม่วงมาดิมันชื่ออะไรวะ
ไอวาเลน
ไอ้วาเลนอ่ะกูอยากได้สองคนนี้ ตามมาเลย ว่าดักลบเราขาดไปหน่อยอ่ะตอนเนี้ยเด็กใหม่แม่งมึนไอ้เหี้ยมึนด้วย
อืมไอ้น้องก็มึนนะ
ใช่ครับ
ไม่มึนไอ้ล้นมันมึนแต่มันมีฝีมืออยู่ไง
อ่าใช่ใช่อยู่ครับ
ใช่ครับ
แล้วมันอยู่กับมันอยู่แบบมันอยู่ถึกด้วย
ใช่ใช่ครับ
มันตรงเวลาด้วย
อยู่นานอยู่นาน
ใช่มีวินัยจัดครับไอ้โล้น
ใช่
ขยันครับ
ใช่ตอนเนี้ยสิ่งที่เราแพ้เลยคือความไม่พร้อมเว้ยซึ่งซึ่งซึ่งเราเข้ามาเนี่ย ตอนสี่ทุ่มใช่ป่ะบอกเข้าสี่ทุ่มมันยังมีคนช้าอยู่เลยที่ไม่เข้าอ่ะ วันนี้ใครเข้าช้าวะ ซึ่งขาดห้าคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตอนที่เราไฟแรกใช่ป่ะมีไอแป๊บนึงนะ มีไอไอเฮียเด็กใหม่ ไอนมสดใช่ไหมหนึ่งคน ไอแฟรงค์ไอพาร์ทไม่มา แล้วใครอีกสองคนวะ ไอจุก
สก๊อต
จุกครับ
กุกเอ่อจุกกับสก๊อตอ่า แสดงว่าจริง ๆ ถ้ามาครบก็เป็นยี่สามสิบเจ็ดใช่ป่ะขาดสองถูกต้องไหม
ที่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 ใช่อย่างนั้นใช่
สามสิบสองก็ครั้งหน้าอย่าพลาดอ่ะ ครั้งหน้าอย่าพลาดอ่ะ ครั้งหน้าอย่าพลาด
ลุงลุงครับเดี๋ยวผมขอพูดเรื่องนี้หน่อยครับลุง
อืม
เฮ้ยพวกมึงอ่ะพูดตรงๆนะ เตรียมของกันบ้างนะเว้ยไม่ใช่ไม่ใช่ว่ามาขอกันหน้างานอย่างเดียวนะ
ใช่ มันต้องเตรียมของ
มึง
ของในตู้ต้องพร้อม
นะ story มันต้องใช้อะไรบ้าง ถุงห่อเกาะ เอ ดี ยาปั๊มบัตรประกันมึงมึงอย่าเอามาตัวตัวนะเว้ยเวลาว่างมีทุกวันอ่ะไปเตรียมมาหมดตรงไหนมาขอความช่วยเหลือตรงนั้นได้
มีด้วยเหรอพี่จิ๋วพี่ใครอ่ะ
มี มีมี
ใครไม่เห็นบัตรประกันวันเนี้ย
ขอขอชื่อเลยได้ไหมพี่
ใหม่ด้วย
อุ้ยเอา
พี่ไรวะ
ไหนใครวะ ใครใครไม่มีใครนะ
สารภาพเองดีกว่า
เออเอ้ยใครไม่รู้มาถามผมด้วยว่าเบิกเกาะได้ที่ไหนวันนี้
ผมเหลือสี่ใบผมเหลือสี่ใบแล้วครับบอกไว้ก่อนเผื่อให้ขอ
ไม่รู้แต่มึงมึงจำเสียงไม่ได้เลยไงเพื่อนมึงอะไร
จำไม่ได้จำไม่ได้ครับพี่
ใครเป็นคนขออ่ะ
จำหน้าไม่ได้อะไรเงี้ยนะ
มันใส่หน้ากากครับพี่
ลุงลุงอีกเรื่องนะครับ
กางเกง
แล้วก็เรื่องอาวุธอ่ะ
มันนั่งอยู่บนรถครับพี่
ที่แก๊งเขาขึ้นให้อ่ะพยายามไปอัปเดตของตัวเองก็ด้วยไม่ไม่ใช่ว่าขออย่างเดียวนะ มันคนทำให้มันเหนื่อยนะพี่บอกก่อน
ไหนใครอาวุธ tier ต่ำวะไปไปอยู่ทางนู้นดิไปอยู่นู่นอ่ะไปอยู่ทางนู้นดิอาวุธ tier ต่ำอ่ะไปดิไปดิไปดิ
สี่ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่ง
ถ้าบวกแปดอ่ะไม่ต่ำอาวุธบวกแปดอ่ะไม่ต่
แต่ไม่มีมี
พี่
ำสี่คนสี่คนใช่ป่ะ
เฮ้ยเด็กเกอร์นี่อันนี้ไหมอะ
เด็กเกอร์ไม่ต่ำ
เกอร์ไม่ต่ำแล้ว
โอเคโอเคพี่
สี่คนเด็กใหม่มีใครบ้างวะอันนี้เด็กใหม่หมดเลยอ่ะสองคนอ่ะ
ใช่ครับ เป็นดิสอีกคนนะครับ
ไอ้บ้าไปไหนวะไอ้บ้าเตรียมของตอนนี้หน้าหน่อย
อันนี้มีใครบ้างวะมีนมสดกับใครนะ
นมสดแล้วก็ซันนี่
ไอ้นี่ใครเนี่ย
ไม่ได้ครับลุง
มึงอาวุธอะไร
มีไม้บอกห้ากับปากหลาม
ร้อยห้าปากหลามรอกาชามาลืมลืม
สอด้วยเหรอ
กาชามาวันไหนวะน้ำหนุนนะ
ล่าสุดเพิ่งปิดไปแต่เดือนหน้าเหรอมั้งครับไม่
น่าจะวาเลนไทน์
กุมภาวาเลนไทน์เนี่ยครับ
วาเลนไทน์ครับลุง
ว่าว่าไงน้องว่าไง
วันนี้วันที่เท่าไหร่อะ
นิดหน่อย
อ่าใกล้สิ้นเดือนแล้วเอาไงหยุดหยุดถึงวันไหนเอามาดิมาคุยกันดิสิ้นเดือนหยุดถึงวันไหนเดี๋ยวสิ้นเดือนแล้วเนี่ยไอไอตอสไปวันไหนอะ
ผมไปสามสี่แล้วก็ห้ากลับวันที่หกครับ น่าจะ
สาม
วันที่หก
สี่ห้าหก
ผมเกิดวันที่สามก็วันที่สามจองบ้านสองวันครับสามกับสี่
กูอะไปวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยกูไปวันที่ยี่สิบเจ็ด
วันที่
หยุดเลยครับลุงหยุดเลย
กูไปวันที่ยี่สิบเจ็ด
กันยี่สิบเจ็ดผมไม่อยู่แล้ว
ยี่สิบเจ็ดไม่อยู่ยี่สิบแปดไม่อยู่ยี่สิบเก้าไม่อยู่สามสิบไม่อยู่สามสามเอ็ดอะมาได้สามเอ็ดหนึ่งสองสองอืมเอาไงเอาไงเอาจะเอาถึงวันไหน
อะไรหรือเปล่าครับ
ถ้าตามปฏิทินก็คือวันจันทร์ที่สามวันอังคารที่สี่
อืม
วันวันที่ที่ห้าก็ได้ครับลุงผมว่านะ เพราะว่าจันทร์อังคารหยุดใช่ไหมครับลุงหยุดทุกวันจันทร์อังคาร
อืมไม่มึงหยุดมึงจะหยุดเริ่มหยุดวันไหนจะเริ่มหยุดวันไหนแต่ยี่สิบเจ็ดอ่ะกูไม่อยู่
อันนี้ลุงตัดสินใจได้เลยครับ
เอาช่วยกันคิดเลยเรื่องคิดเลยว่าใครมันจะไม่ใครมันจะว่างไปไหนบ้างเนี่ย มันจะไปไหนบ้าง
ลุงว่าจะหยุดวันที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดแล้วนะครับลุงถึงวันที่หก
โอ้โห
ใครอยู่
เหี้ยนานไปวะไหนไอ้สัตว์โอ้โหเหี้ยเอานานเลยเหรอ
ที่เจ็ดบ้าง
ลุงกลับกี่โมงอ่ะลุงกลับวันไหนอ่ะ
กูกลับวันที่สามกูไม่รู้ไอ้เหี้ยเพราะว่า
ลุงลุงไม่มาแก๊งไม่มีแรงเข้าครับลุง
ไม่ได้ดิเพราะว่ากูไอ้นี่ไอ้เหี้ยกูไปดูญาติเพราะเขาจะตายแล้วเขาเป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้ายไอ้สัตว์
ครับลุงไปเลยครับ
อ้าวพี่ปืน ไม่พูดงั้นนะ
เอ๊ะใครโทรมาวะ
ไม่เรา
อันนี้พูดตรงๆไอ้เหี้ยว่าเขาจะตายแล้ว
วันที่หกไง
อันนี้คือลุงจะแบบถามว่าหยุดตั้งแต่วันไหนแล้วก็มา
ใช่มึงต้องตัดสินใจไม่ใช่ว่ากูหยุดแล้วพวกมึงไปกันเลยเว้ย
ก็ถ้าผมเสนอก็หยุดตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดกลับมาวันที่ห้า
ยี่สิบเจ็ด ใช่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 คิดคิดเหมือนพี่เป๊ปเหมือนกันครับ
โอ้โหยี่สิบเจ็ดกลับมาวันที่ห้าเลยเหรอเหี้ยหนึ่งสองสามสี่
ก็นานไปเหมือนกันนะ
ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบเลยเหรอมึงจะหยุดถึงสิบวันเลยเหรอ
เห็นด้วยนะ
ยี่สิบเจ็ดวันหยุดแก๊งพอดีเลยครับ
มึงหยุดสิบวันนี่มึงเห็นด้วยเลยเหรอ
ไม่ก็หยุดไปทบทวนตัวเองไอ้เหี้ย
คือที่มึงจะหยุดกันไม่ที่มึงจะหยุดกันเนี่ยคือมึงกะจะไม่เข้าไม่เข้ามาทำของคือไม่เข้าเกมเลยถูกต้องไหม
เข้าครับลุงกิน
เข้าครับเข้าครับจะมาตีปืนครับ
ไม่ ลุงครับผมผมมองว่าดันให้ไม่ไหวลุงต้องให้มันเล่นกันเองครับ มันติดขี้เกียจกันแล้วครับ ลุงขึ้นของให้อ่ะ
เห็นด้วยกับไอชิโร่นะ
นี่เห็นด้วยครับ
เห็นด้วยจริงๆนะ
ติดขี้เกียจ
มีหลายซาวเสียงมาเยอะเหมือนกัน
ผมมาแล้วเอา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 ที่
ปืนเอสได้
เข้ามาทุกวันไหมผมเข้ามาทุกวันจะมีแค่สองสามคนแล้วก็ที่เหลือก็จะรอเข้าหลังสามทุ่มครึ่ง
อ๋อ
บางคนก็มีบางคนก็มีมาครับ
อ่าแป๊บนึงนะ
ฟรีดอมมันเข้าใจเข้าใจครับ
ไอคนที่อาวุธน้อยไปยืนขวาดิเดี๋ยวกูจะให้เวลานอกนั้นเดี๋ยวจบโลแม่งเลยจบโลแม่งทิ้งเลยสัตว์ง่ายดิ ในเมื่อมึงเข้ามาแบบขี้เกียจแล้วมึงไม่อัปเกรดของก็มึงตายไปซะไอ้เหี้ยแล้วมึงก็ไปเริ่มใหม่
เป็นดิสพร้อมยัง
ไม่ได้ก่ออะไรยังต้องขอเลยครับลุง
ไหนใครเกาะเกาะในตัวเหลือสองร้อยมาทางนี้ดิเกาะในตัวเหลือสองร้อยอ่ะไม่แบบน้อยอ่ะในตู้อ่ะ
แคปมันต้องแคปมันต้องแคปมันต้องแคป
ไปดูดิ
นี้มันไม่นี่
ไอจิ๋วมึงจับพวกโกหกดิส่งรูปให้จิ๋วดูดิไอจิ๋วมึงไปส่งรูปให้ดูดิ
หนึ่งห้าเก้าส่งมาเลย
ผมมีพันตัวนะมีทหาร
เบอร์หนึ่งห้าเก้า
หนึ่งห้าเก้า
พัดมีไม่ถึงนะพัดมีไม่ถึง
เขียนชื่อตัวเองมาด้วยนะ
ไปแคปมาดิ
เขียนชื่อตัวเองมาด้วยนะครับหนึ่งห้าเก้า
ไอ้ไอ้ไอ้พัดแคปไว้นานแล้วแคปไว้ตอนพันอ่ะ
ใช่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 เคยส่งให้ผม
มันใช้มันใช้รูปเก่าตลอดรูปเก่าตลอด
ใหม่
ใช่รูปเก่าเล่าใหม่พัดเนี่ย
จะหลอกได้แต่พวกนั่นแหละ
เบอร์หนึ่งห้าเก้านะ
อะไรอ่ะผม
ไปแคปดีอาร์ไปแคปดีอาร์เดี๋ยวกูชูสองนิ้วเอาดิ
เผื่อคนใหม่
เออมึงก็แค่พูดความจริงแค่นั้นเองกูจะได้กินให้
อะไรสองร้อยตัวมันน้อยเกินผมมีเงินต้องเยอะ
โอ้มีเงินแต่มึงไม่มีเกาะ
โอ้อะไรผมกด
ผมกำลังกลับไป
ตอนเร็วๆดิไอ้ไอ้ไอ้ไม่ไอ้พัดเร็วๆดิ
อะไรนะครับพี่
ลุงแม็คเขาอ้าแต่คนรวยๆไงเน้นความแรงฝีมือไม่ต้องใครรวยใครใครรวยวะในแก๊งกูใครรวยวะ
อะไรนะพี่
ในแก๊งกูใครรวย ในแก๊งกูใครรวยวะกูรับแต่คนรวยๆใครวะใครรวย บอกกูหน่อยดิในแก๊งใครรวย
ซันนี่ไปแยกเลย
กูรับแต่คนรวยๆใครรวยวะ
คนนึงไม่ไม่ถึงสองร้อยตัว
บอกกูหน่อยดิว่าใครรวย
แฟรงค์ให้มาอีกร้อยหนึ่ง
มีแต่กูเนี่ยให้ของคนอื่นเขาเนี่ยจนเนี่ยมึงดูรถในตัวกูดิมีสองสามคันเนี่ยเพิ่งขอเขามาตอนเล่น story เลยน่ะใครรวยมึงบอกกูหน่อยดิ
ผมพูดจริงครับ มาติดขี้เกียจกันจัดเลยครับลุง
ยังจะอยู่ต้นไม้ต้นเดิมอยู่เหรอครับเนี่ย
เอาใครต่อยไว้ เอาฟ้องนะ
ไม่ปล่อยปล่อยปล่อยต้องต้องตอบมันไว้ตอบให้มันหน้าแตกอ่ะเข้าใจปะต้องตอบให้มันหน้าแตกไว้พวกเนี้ย
เอาไม่
ต้องตอบให้มันแบบพูดอะไรไม่ได้อ่ะเนี่ยมันจนมันหายเนี่ยเห็นปะตอบให้มันจนพิมพ์เหี้ยอะไรไม่ได้อะ
แฟง
ไอ้ติ๊ด
แฟงหลาน
มึงไปยืนด้วยคน
ต้องตอบให้มันพิมพ์ไม่ได้เว้ยตอบให้มันหน้าแตก
พี่ให้ไปแล้วนะ
ส่งไม่ไปทำไงเนี่ย
มาให้ไวที่สุดอ่ะมันมี
ไม่ไป
คือกะ
ติดบินแล้วมั้ง